อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่สองเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลาทุ่มนิดๆนะครับ ทุ่มนิดๆ ก็วันนี้มาดูถอนไม้ให้ใครบ้างนะครับ เพราะพรุ่งนี้วันจันทร์จะส่งแล้วนะครับ มีไม่กี่เจ้าหรอกครับ นะครับ ก็มีของคุณอาร์ตนะครับ ของคุณอาร์ตส่งพรุ่งนี้นี่ดอกแดงต้นนี้ ดอกแดงต้นนี้ที่ของคุณอาร์ตสั่งไว้นะครับ นี่โขดมาเริ่มเลย แล้วก็มีต้นดำๆต้นนี้ ดำจริงนะ <laughs> ดำดำเลยเนี่ย นะครับ ดำดำนี่นะครับ ม่วงดำด้วย แต่มีแดงปนมาหน่อยนะ แล้วก็ปุ๋ยขี้ไก่ ของคุณอาร์ตแปดถุง สองชุดนะครับ ใครจะสั่งปุ๋ยขี้ไก่สั่งมาได้เลยนะครับ พร้อมแล้ว พร้อมมีเยอะนะครับ ก็จะได้ไม่ต้องมานั่งรีรอรอบที่แล้วรอสองอาทิตย์ นะครับ ใครจะสั่งปุ๋ยขี้ไก่สั่งได้เลยนะครับ ชุดละสามร้อยนะครับ ไปสี่ถุง รวมค่าจัดส่งขนส่งนิ่มเอ็กเพรสให้เรียบร้อยนะครับ ฮอร์โมนเร่งรากก็ขวดละห้าสิบบาทนะครับ ก็ขอค่าส่งก็ขวดละสามสิบบาทนะครับ ถ้าสั่งไปกับต้นไม้ไปกับปุ๋ยไปกับอะไรก็ไม่มีค่าส่ง ไม่มีค่าส่งนะครับนี่ ปุ๋ยขี้ไก่ถุงละสองโลนะครับ สี่ถุง บรรจุไปสี่ถุงสามร้อยนะครับ สามร้อยไม่มีค่า อ่ารวมค่าจัดส่งขนส่งนิ่มเอ็กเพรสนะครับ แล้วของคุณ จำชื่อไม่ได้นะครับ คุณสงนะครับ ก็ในนี้เขียนสงแล้วกันนะ ก็รู้รู้กันแล้วกันนะ ต้นที่ห้าเนี่ยต้นที่ห้าอันนี้อันนี้เป็นต้นทรงสูงนะ ต้นทรงสูง มีกี่สีเนี่ย มีสามสีหรือสี่สีนะต้นเนี้ย หนึ่งสีสองสีสามสีสี่สีนะ มีม่วงนี่ด้วยนะ นี่ มีสี่สีต้นนี้ห้าสีด้วยซ้ำเนี่ยนะครับ เนี่ย นะครับ แต่สีที่บานนี่คือเป็นสีเหลืองนะครับ เหลืองเอ่อเหลืองทรัพย์เจริญ นะครับ แล้วก็ปุ๋ยขี้ไก่หนึ่งถุงนะครับ นี่เดี๋ยวส่งให้พรุ่งนี้นะครับ ของพี่พิสมัย นะครับสิบเอ็ดนิ้ว อ้าวอยู่ไหน พี่พิสมัย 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 หาพี่พิสมัยไม่เจอสิบเอ็ดนิ้วต้นที่สองกับต้นที่สี่ ไหนวะ ครับเดี๋ยวเอาใหม่นะครับ แล้วก็สิบเอ็ดนิ้วม่วงหนึ่ง เอ่อเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวต้องไปหาก่อนนะครับ อยู่ตรงไหนไม่รู้จำไม่ได้ นะครับ แป๊บหนึ่ง อ๋อนี่นี่นี่ขออภัยครับนี่นี่ นะครับ ของพี่พิสมัยแหมอยู่ข้างหน้านี่เลยเดินมองตามองแต่ข้างใน นะครับนี่ พี่พิสมัยต้นใหญ่มากเลย แล้วก็ดอกม่วงอันนี้ นี่นี่นี่ นะครับ ม่วงอันนี้นะครับนี่อึ๊บอ่า ต้นหนึ่งนะครับนี่ นะครับ ก็ของพี่พิสมัย นะครับ ส่งพรุ่งนี้นะครับ ของของคุณจารุวรรณนะครับ ต้นที่สิบเอ็ด สิบสองชฎานะครับนี่ ของพี่จารุวรรณนะครับนี่ เนี่ยไม้ที่ให้ฮอร์โมนเร่งรากแล้วก็กินดีอยู่ดีเป็นอย่างนี้ครับนี่ รากฝอยจะแตกเยอะรากฝอยจะแตกเยอะเห็นไหมนี่ เนี่ยที่ที่หาอาหารคือตรงนี้นะครับไม่ใช่ไอ้รากใหญ่ๆพวกนี้คือที่ลำเลียงอาหารและที่เก็บนะครับ ไอ้ที่หาอาหารคือเนี่ยเซลแมนที่ทำมาหากินคือตรงนี้ นะครับเซลแมนเนี่ยผู้ที่ทำมาหากินคือตรงนี้นะครับรากเล็กๆเนี่ยการให้ฮอร์โมนเร่งรากทุกสี่วัน นะครับของโตไม้เล็กจะสี่วันไม้ใหญ่จะอาทิตย์หนึ่งนะครับเนี่ยทำให้รากแตกฝอยเยอะ นะครับนี่นะครับ ของคุณอุทัยนี่ตัวดอกม่วงนี่ดอกม่วงนี้ม่วงมหามงคลม่วงมงคลเนี่ยดูดินี่แต่ละต้นจะรากแตกเยอะนะครับ ไม้ที่ให้ฮอร์โมนเร่งรากแล้วก็ให้ปุ๋ยขี้ไก่รากจะแตกเยอะอย่างนี้แล้วต้นมันจะทำให้ต้นเนี่ยดูดินี่บางโตโฟกัสใกล้ๆเลยดูผิว ผิวสวยมากเลยครับนี่ให้ดอกดีนะครับนี่ดูดอกนะครับดูดอกดีแล้วใบหนากระดูกใบชัดเจนนี่กิ่งก้านนี่ดีเห็นไหมการแตกของกิ่งเห็นไหมไม้ไม้ไม่เซียวอ่ะ ไม้ไม่เซียวนะครับนี่ไม้ไม่เซียวไม้จะสวยเนี่ยตอนญี่ปุ่นมันสีมันจะเขียวอย่างนี้อยู่แล้วนะครับเนี่ยไม้มันจะสวยผิวดูผิว เนี่ยผิวดีเห็นไหมเนี่ย อันนี้ชฎาเพชรนะครับเนี่ยดูดูผิว นะครับสวยมากดูใบนะครับนี่ให้เห็นใกล้ๆเลยนี่โกหกไม่ได้เลยดูดิ กิ่งก้านใบนี่สวยมากนะครับนี่และรากนี่รากฝอยแตกดีนะครับให้ฮอร์โมนเร่งรากนี่กินปุ๋ยขี้ไก่ ก็แล้วก็อันนี้คือ เอ่อ ราชินีสองอ๋อนี่นี่นะครับนี่นี่ เห็นไหมเนี่ยดูดอกนี่นี่ ราชินีผิวจะ มนนวลนวลหน่อยนะนี่ดูใบ นะครับนี่ราชินีดูใบเอาให้เห็นชัดๆเลยนี่ นะครับดูใบ ใบจะกลมสวยกระดูกใบดีนะครับนี่มาดี อันนี้เนี่ยเขาด้วยสายพันธุ์ของเขาอ่ะเขากินปุ๋ยขึ้นใบกิ่งมันถึงวิ่งไงครับเนี่ยกินดีอยู่ดีนะครับปุ๋ยขึ้นมานี่ นะครับนี่ นะครับดูผิวพรรณ นะครับดูรากรากฝอยแตกดี นะครับนี่นี่คือนี่คือส่วนสำคัญ ต้นไม้อ่ะ ชวนชมอ่ะไอ้ข้างบนเนี่ยมันมีไว้โชว์ใช่ไหมแต่ที่ทำให้สวยได้คือตรงนี้ครับนี่รากฝอย การหากินของรากฝอยนี่สำคัญมากเลยนะครับสำคัญมากเพราะนั้นเนี่ยให้ฮอร์โมนเร่งราก ไม้เล็กทุกสามเออทุกสี่วันไม้ใหญ่ทุกสัปดาห์นะครับพยายามอย่าให้ขาด แล้วไม้จะไม่โทรมยิ่งแดดร้อนๆอย่างนี้ทำให้รากแตกเยอะๆไว้ก่อน นะครับไม้ทำมาหากินเก่งเขาจะไม่โทรมเนี่ย บางที่เนี่ยบางบางต้นเนี่ยเห็นป่ะไม้บางต้นเป็นบางต้นใบไหม้ดอกไหม้เพราะว่ารากเขาน้อยเพราะว่า อะไรอ่ะใบเบยเขาเยอะดอกเขาเยอะรากเขาสูบน้ำไม่ทันมันก็มีปัญหาใบไหม้ดอกไหม้นะครับแต่ถ้าต้นไหนที่มันรากเยอะทำมาหากินเก่งไม่มีปัญหาเรื่องนี้เลย นะครับของคุณพี่อุทัยก็อันนี้ เนี่ยไม้บางตัวจะเลี้ยงไปเนี่ย สมบูรณ์แบบนี้ครับ ต้นต้นอะไรก็นั่นแหละครับไม้พอมันสวยสมบูรณ์จากรากขึ้นไปเนี่ยกินปุ๋ยกินอะไรดีทุกอย่างมันจะสมบูรณ์ไปหมดอะให้ดอกดีทุกอย่างดี มันไม่จำเป็นว่าไม้ต้องให้แบบให้ปุ๋ยแพงๆไม่จำเป็นอ่ะอันนี้ของพี่พีพีนะครับ ไม้เหมา ดูดิ อันนี้ก็บางโตไม่ได้คุยโม้ไม่ได้อะไรนี่มันเรื่องจริงที่มันเนี่ยให้เห็นเลยพิสูจน์ให้เห็นไอ้ข้างบนเนี่ยลูกค้าเห็นหมดแล้ว นะครับลูกค้าเห็นหมดแล้วพิจารณาดูอีกแล้ว นะครับ ลูกค้าก็พิจารณาแล้วกันว่าไม้บางโตมันไม่ได้สวยเลิศเลอหรอกแต่ไม้มันสมบูรณ์ เนี่ยดูผิวพรรณทำไมมันสมบูรณ์สมบูรณ์เนี่ยเพราะมันหาทำมาหากินเก่งรากฝอยมันแตกเยอะ นะครับให้ปุ๋ยเราไม่ได้ให้ปุ๋ยแพงนะครับนี่ต้นนี้นี่คือตอญี่ปุ่นตัดสั้นอันนี้คือชมพูทรัพย์เจริญต้นตั้งแต่ที่บ้านแล้วนะใครจำต้นนี้ได้คือตัดกิ่งไปเสียบนู่นนี่นั่นอ่ะพอดีว่า พี่พีพีเขาต้องการไม้สักสี่ห้าต้นเอาต้นสวยๆหน่อยก็ใหญ่ๆหน่อยแล้วก็ราคาไม่แรงก็เนี่ยบางตัวก็จัดให้เขาเลย นะครับแล้วก็พี่พีพีเอาอันนี้ไปด้วยนี่นิลการต้นนี้ คุณพี่พีพีเอาไปแล้วนะครับเนี่ยนะครับ เนี่ย สวยเห็นไหมไม้มันสมบูรณ์จากข้างล่างเนี่ยดูดิ ไม้มันสมบูรณ์จากข้างล่างดูรากฝอยแตก เนี่ยไม้เลี้ยงยังไงก็สวยนะครับแล้วก็ไม่จุกจิกด้วยไม้ไม่มีปัญหาเน่าไม่มีปัญหาอะไรด้วยอันนี้ก็ของ ตอญี่ปุ่นทรงสูงอันนี้ก็ของคุณนิรันดร์แล้วก็อันนี้ของคุณอะไรอ่ะ อ่าธนเศรษฐ์ใช่ไหมเนี่ยนะครับ ก็ยังเดี๋ยวให้เขาให้ส่งวันที่สิบห้าเนาะ นะครับแล้วก็ นี่สี่ต้นห้าร้อยค่าส่งหนึ่งร้อยนี่ครับชุดนี้ สวยมากนะครับใครจะเอานะครับนี่สี่ต้นห้าร้อยนะ ไซส์กระถางแปดนิ้วต้นใหญ่สี่ต้นห้าร้อยใครจะซื้อเป็นไม้เหมาก็สิบต้นพันส่ง อี เอ็ม เอส ฟรีไง ใครจะซื้อไม้เหมาก็อันนี้นี่สิบต้นพันส่ง อี เอ็ม เอส ฟรีเนี่ยบางตัวก็คัดให้สวยๆเลย นะครับเนี่ยใครจะซื้อเป็นไม้เหมาก็ได้นะก็มีก็มีใครจะซื้อเป็นไม้เหมาก็มีแต่เนี้ยสี่ต้นห้าร้อยนี่ก็อีกชุดหนึ่ง สี่ต้นห้าร้อยนี่ดอกสวย เนี่ยสี่ต้นห้าร้อยค่าส่งหกสิบโอ้โหใหญ่โตนะครับเลี้ยงง่ายไม้บางโตเลี้ยงแบบ เซ็ตไปเรียบร้อยอ่ะนะครับไม่ใช่ว่าอัดปุ๋ยซะจนมันให้ดอกไม่ใช่เลี้ยง เลี้ยงจนมันให้ดอกตามธรรมชาติอ่ะถ้าลูกค้าก็คิดเอาแล้วกันว่ามันมันมันต้องใช้เวลาขนาดไหนแล้วพอมันให้ดอกตามธรรมชาติอ่ะ มันจะเต็มฟอร์มขนาดไหนไอ้เต็มฟอร์มไม่ได้หมายความว่าดอกเยอะนะครับคือมันจะสมบูรณ์ขนาดไหนอ่ะไม้อ่ะถ้าไม่สมบูรณ์เต็มที่มันไม่ให้ดอกหรอกนะครับพวกเนี้ยคือต้องสมบูรณ์เต็มที่แล้วต้องกินดีอยู่ดีมันถึงจะให้ดอกแล้วเป็นการให้ดอกที่ให้แบบ ด้วยตัวของเขาเองไม่ได้ให้จากการให้ยาให้ปุ๋ยเร่งนะครับนี่ เนี่ยสิบต้นพันส่งฟรี นะครับนี่ นะครับแล้วก็มีนี่เจ็ด อ่าสิบต้นอ่าอันนี้อันนี้สิบต้นพันส่งฟรี อันนี้สิบต้นเจ็ดร้อยส่งฟรีนี่ดูอันนี้ไซส์จะเล็กลงมาหน่อยสิบต้นเจ็ดร้อยส่งฟรี อันนี้สิบต้นหกร้อยส่งฟรีนะครับอันนี้จะเล็กลงมาสุดนะครับ ใครชอบก็ทักมา แล้วก็นี่นี่ลายต้นนี่ลายต้นนี่ดอกแดงต้นนี้สวยมาก เนี่ยลายต้นก็สี่ร้อยนี่ต้นที่เท่าไหร่วะ นะครับอ๋อเลื่อนออกมาก่อนอึ๊บอ่านี่ ดอกแดงนี่มีสีอื่นด้วยนะมีชมพูทรัพย์เจริญด้วยแล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะ นี่ต้นที่เจ็ดนี่ดอกแดงนี่สวยมากนี่ ลายต้นก็ต้นละสี่ร้อยค่าส่งหกสิบนี่สวยมากดูดิ ต้นที่แปดนี่มีม่วงดำมีสตาร์พิงค์ อันนี้เหลือง นะครับต้นที่แปดมีม่วงดำสตาร์พิงค์เหลืองนะครับนี่ต้นที่แปดสวยมาก อันนี้ต้นที่เก้าอันนี้เป็นดอกแดงดอกใหญ่ๆตัวนี้ตัวลูกไม้สองชั้นนะครับแล้วก็เป็นสีของตอแล้วก็ต้นนี้มีรอยหน่อยนึงก็ลูกค้าก็เห็นแล้วเนาะนี่ก็คือดูคลิปวันอื่นก็เห็นละ แล้วก็อันนี้ อันนี้เหลืองทั้งต้นนะเอ้ยไม่ไม่เหลืองทั้งต้นดอกแดงยังไม่ให้ดอกนะต้นที่สิบ นะครับสวยไม้ลายต้นสวยนี่ต้นละสี่ร้อยค่าส่งหกสิบต้นที่สิบหนึ่งนี่ก็ดอกแดง ดอกแดงเหมือนกัน นะครับอันนี้ก็ดอกแดงทั้งต้นเหมือนกันนี่ต้นที่สิบหนึ่งสวย สวยมากอันนี้ต้นที่หนึ่งนี่นี่แดงพญาเพิ่มทรัพย์นะครับอันนี้ชมพูทรัพย์เจริญนะครับอันนี้เหลืองนะครับนี่ ต้นที่สามต้นที่สองลูกค้ารับแล้วนี่ห่อทรัพย์ ชมพูห่อทรัพย์ นี่แดงเลือดมังกร นะครับนี่แล้วก็อะไรฝั่งนี้อีกเนี่ยเนี่ยข้างล่างเนี่ยน่าจะเป็นชมพูผีเสื้อนะครับนี่ต้นที่สาม หนึ่งสามหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบหนึ่งนะครับแปดต้นนี้ ต้นละสี่ร้อยค่าส่งหกสิบ ใครจะเหมานะครับสี่ร้อยค่าส่งหกสิบสี่ร้อยสิบ เอ่อสี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สี่สี่เจ็ดยี่แปด สี่แปดสามสิบสองแปดต้นนี้ ราคาปกติก็คือ สามพันสองร้อย ใครจะเหมาแปดต้นนี้ ขอ สองพันห้าร้อย ขอเท่านั้นส่งฟรีด้วยนะครับใครจะเหมาทักมาลดราคาแหลกลานเลยนะครับก็อยากขายนะครับไม่ต้องถามว่าทำไมก็คืออยากขายเอาตังจ่ายค่าร้านเอาตังจ่ายค่าที่ค่ารถ นะครับแล้วก็สามต้นนี้นี่ต้นละแปดร้อย ต้นละแปดร้อยค่าส่งหกสิบอันนี้ต้นละห้าร้อยค่าส่งหกสิบต้นละห้าร้อยค่าส่งหกสิบอันนี้สองต้นนี้ก็พันหนึ่งละอันนี้พันแปด รวมต้นนี้ด้วยพันแปดใครเอาทั้งสามต้นเนี่ยขอพันสาม เนี่ยใครเอาทั้งสามต้นเนี่ยขอพันสามส่งฟรีด้วยใครจะเอาทักมาแล้วกัน แล้วก็ รายต้นที่ลงตอนบ่ายสองก็ยังมีครบนะครับยังไม่มีลูกค้ารับนะครับ แล้วก็มีอันเนี้ยแหละคู่นี้คู่นี้ขอพันห้าใช่ไหมเนี่ย แดงนี้อันเนี้ยกับต้นนู้น นู่น ขาวตรงนู้นขอพันห้านะครับ ก็ใครชอบก็ทักมาแล้วก็มีคู่ไหนอีกนะก็ดูในคลิปแล้วกันบางโตจำไม่ค่อยได้หรอกเห็นว่าบางโตจำลงลงคลิปแล้วบางโตจำไม่ค่อยได้อ๋อแล้วก็มีคู่ คู่นี้อีกใช่ไหมคู่นี้โคตรจะใหญ่เลย เนี่ยคู่เนี้ยต้นเนี้ยใหญ่มากต้นเนี้ยบางโตขายปกติขายอยู่แปดแปดร้อยใช่ไหมแปดร้อย เนี่ย อันเนี้ยคู่เนี้ยโคตรจะใหญ่เลยนะครับต้นนั้นน่ะใหญ่มากนี่อันนี้เป็นม่วงดำต้นเดียวต้นเดียวก็พันหนึ่งค่าส่งร้อยหนึ่ง สองต้นนี้คู่เนี้ยคู่นี้คู่หนึ่งก็ขายพันห้าส่งฟรีด้วยนะครับใครต้องการทักมาแล้วก็ลายต้นเนี่ยต้นละ ต้นละพันห้าใช่ไหมค่าส่งพันห้าส่งฟรีเนาะเออวันอาทิตย์วันอาทิตย์พันห้าส่งฟรีแล้วก็สองต้นก็สองพันห้า ก็ส่งรวมค่าส่งเรียบร้อยส่งฟรีนะครับใครชอบก็ทักทายมา แล้วก็ อ่ะอันนี้ก็ยังอยู่นะ นี่ไม้ต้นนี้พวกนี้ใหญ่ขึ้นเยอะเลย นะครับ <coughs> นี่ อันนี้ก็ไม้แปดนิ้วลายต้นใครต้องการไม้แปดนิ้วลายต้นต้นละสองร้อยค่าส่งหกสิบ นะครับนี่ ต้นละสองร้อยค่าส่งหกสิบนะครับเจ็ดต้นพัน เจ็ดต้นนะบางโตให้เจ็ดเออไม่ใช่สิ หกต้นพันเออใช่ไหมหกต้นพัน ต้นละสองร้อยค่าส่งหกสิบสามต้นห้าร้อยเออสามต้นห้าร้อยก็ค่าส่งหกสิบเจ็ดต้นพันอ่าเจ็ดต้นพันค่าส่งร้อยหนึ่งอ่ามาใครจะเอาทักมา นี่นะครับเป็นไซส์กระถางแปดนิ้วต้นใหญ่นะนี่ดูต้นใหญ่ๆเลยใครจะให้บางโตคัดให้ก็ได้ใครจะขอดูคลิปแล้วเลือกลายต้นก็ได้บางโตลงเลขไว้ นะครับแล้วก็ตอญี่ปุ่นทรงสูงนี่ห่อซับต้นนี้ก็ยังอยู่นะนี่ต้นที่แปดต้นที่หกต้นที่เจ็ดต้นที่สองยังอยู่นะ ต้นละห้าร้อยค่าส่งหกสิบ มามา บางคนชอบซื้อไม้เหมาเพราะมันถูกดีแล้วก็มันได้ได้ปริมาณแล้วก็ปริมาณที่มันแบบไม่ใช่ว่าปริมาณแล้วคุณภาพไม่ได้นะ สี่ต้นนี้ขอพันห้ามาใครจะเอาเนี่ยสี่ต้นนี้เลยนะ ขอพันห้าส่งฟรีใครจะเอาทักมานะครับอันนี้ก็สองต้นห้าร้อยนะครับเนี่ยเป็นตอญี่ปุ่นเห็นไหมต้นมันจะเล็กต้นมันจะเล็กกว่าหน่อยเป็นไซส์กระถางแปดนิ้วเนี่ยสองต้นห้าร้อยอันนี้หลวงพ่อคัดเอาไว้ให้หลวงพ่อนะครับหลวงพ่อสั่งไว้ นะครับ นี่มีอีกสองมีอีกสองชุดนะ นี่มีอีกสองชุด นี่ นี่ดอกกำลังมานะครับนี่ต้นใหญ่ๆเลยนี่ นี่ก็เนี่ยดูดิตอสูงๆเนี่ยตอญี่ปุ่นทรงสูงต้องต้องถ่ายขนาดนี้ถ่ายข้างบนมันจะดูมันจะดูกดมันจะกด กล้องมันจะกดดูต้นไม้ไม่รู้เรื่องนะเนี่ย จะให้เห็นทรงแล้วมันสูงขนาดนี้เนี่ยสองต้นห้าร้อยเนี่ยดูดิ สวยไหมอันนั้นเป็นคาร์เนชั่นกับสีม่วง นี่สีม่วงตัวนี้นะครับเนี่ย นะครับอันนี้ก็สองต้นห้าร้อยค่าส่งหกสิบใครรับมันมีสองชุดเนาะใครรับสองชุดนี้ก็ส่งฟรี ส่งฟรีนะครับก็วันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้กี่นาทีละสิบสี่นาทีเอาอีกหน่อยอีกหน่อย ครับอีกหน่อยไอไอต้นละพันห้า ส่งฟรีสองต้นสองสองต้นสองพันห้าก็นั่นน่ะก็ดูในคลิปตอนบ่ายแล้วกัน นะครับแล้วก็มีอันนี้ มีโป้ยเซียน เนี่ย ต้นละร้อยค่าส่งก็กระถางละหกสิบนะครับเนี่ยส่งทั้งกระถางนะ ห้าต้นห้าร้อยขอค่าส่งทั้งกระถางหนึ่งร้อยใครชอบทักมาต้นใหญ่ต้นสวยเต็มกระถางแปดนิ้วทุกต้นนะไม่ใช่ว่ากองแก๊งนะเนี่ยล้นล้นเต็มเต็มเลยเนี่ย ห้าต้นห้าร้อย ขอค่าส่งทั้งกระถางก็ชุดหนึ่งก็ร้อยหนึ่ง สั่งสองชุดสิบต้น แถมหนึ่งต้นคิดค่าส่งร้อยเดียวนะครับเนี่ย สวยๆงามๆอลามตาเลยนะครับใครชอบทักมาคะสีคะลายคะแบบคะดอกนี่ กวัก นะครับนี่ สวย อ่าชบาด่าง ดอกดอกมาแล้วก็ บานสองสามวันก็ร่วงแล้วนี่ดอกมารุ่นใหม่แล้วไหมไหนไหนไหน อุ้ยดูใบก็สวยแล้วดอกดอกแดงอะครับดอกแดงแดงจัดเลยแดงเข้มเนี่ย ดูใบก็สวยแล้วไม่ต้องมีดอกหรอกเนี่ย เนี่ย สามต้นส่งฟรีต้นละสองร้อยส่งทั้งกระถางนะไม่ถอนนะครับส่งทั้งกระถางแบบนี้เลยหนักๆแบบนี้แหละสามต้นส่งฟรีใครจะเอาต้นละสองร้อยแล้วก็นี่ เข็มเหลืองหรืออะไรนะเข็มจักรพรรดิอะไรเขาตั้งชื่อมาให้บางโตนะบางโตเรียกตามที่เขาบอก นะครับบางโต <laughs> ไม่รู้คือเขาบอกอย่างนี้ก็อย่างนี้ร้านเขาบอกมาอย่างนี้ก็คืออย่างนี้เข็มจักรพรรดิอ่านี่ สวยไหม ต้นละสามร้อยนะครับนี่รวมค่าส่งรวมค่าส่งเรียบร้อยเลย นะครับสามต้นสามต้นเก้าร้อยเอ้ยสามต้นเก้าร้อยส่งฟรีต้นละสามร้อยขอค่าส่งหนึ่งร้อยเออ นี่สามต้นเก้าร้อยส่งฟรีหูมันเต็มกระถางล้นๆเลยอ่ะนี่ ดอกเหลืองอย่างนี้นะนี่ดอกเพิ่งจะเริ่มมานะเนี่ยเนี่ยไอ้ที่เห็นไอ้ที่เห็นนี่แหลมๆนี่คือดอกทั้งนั้นนะอ่าแล้วก็เข็มชมพูอะไรนะ เข็มนางพญาเออ นี่เขาก็บอกชื่อโตมานะบางโตไม่ได้ตั้งเองนะบางโตไม่ไม่ไม่รู้ชื่อเรื่องพวกนี้ชื่อไฮโซไฮโซบางโตตั้งไม่ค่อยเป็นเขาบอกมาก็ว่ากันตามนั้นเนี่ย เข็มชมพูนี่ นี่ดู อันนี้คือทิ่มมานี่คือดอกทั้งนั้นเลยนะดอกทั้งต้นเลยนะเนี่ย อันนี้ก็ต้นละสามร้อย ค่าส่งก็กระถางละร้อยกระถางสิบเอ็ดนิ้วนะเต็มเต็มเลยค่าส่งก็กระถางละร้อยสามต้นก็ส่งฟรีนะครับท่านใดสนใจทักมา นี่ดูต้นใหญ่ มันสวยจริงๆนะนี่แดงอุดมทรัพย์นี่ เนี่ยจริงๆมันต้องเปลี่ยนใส่กระถางสิบปี๊บแล้วนะครับหรือกระถางเมตรน่ะเนี่ยดูดิมันโขดมันไม่มีที่จะอยู่แล้วนะครับแต่นี่บางโตอาศัยกระถางก้นลึกบางโตจะเอากระถางสิบปี๊บที่มีอยู่ข้างในมันเอาออกมาไม่ได้เพราะมันติดกระถางที่วางกองกองรวมกันไว้มันวางอยู่ใบล่างสุดอ่ะ มันจะเอาออกมามันจะยกยังไงกระถางอีกตั้งเยอะแยะก็เลย ให้อยู่ กระถางก้นลึกไปก่อนแปดปี๊บก้นลึกอ่ะ นะครับมันก็คับคับหน่อยแหละมันดูคับมันดูคับอกคับใจใช่ไหมดูดิเต็ม เนี่ยเต็มเนี่ยดูดิคับอกคับใจ แต่อยู่ไปก่อนเพราะว่ากระถางก้นลึกให้รากเขาวิ่งหากินข้างล่างเอานะครับนี่แดงอุดมทรัพย์ต้นนี้ โอ้โห เสียบหกสิบกว่าเสียบหกสิบกว่านะไม่ใช่แค่หกสิบนะหกสิบกว่าเสียบนะครับ บางโตขายหนึ่งหมื่นห้าพันบาท นี่กระถางมังกรทองนะอ่า สวยใหญ่อลังการแล้วต้นนู้นก็สวยใหญ่นะครับต้นนู้นเป็นแดงมีสามสีหรือสี่สีนี่แหละ นะครับก็ชอบต้นไหนทักมาเนี่ย แดงลูกไม้ตัวนี้ ไอ้ที่ ไอ้กลวยดอกมีจุกๆแดงๆน่ะนี่ก็ขอสองพันดูดิ ใหญ่มากอะนะครับใครชอบก็ทักมาแล้วกัน นะครับเพราะว่าของมันเนี่ยไม้ต้นใหญ่เนี่ยดูใบด่างหินอ่อนมองไกลๆ นี่มองไกลๆนี่เห็นไหม มันจะเป๊ะเลยนะครับมันจะเป๊ะเลยเป๊ะในที่นี้ก็คือว่า มันมันไม่ต้องไม่ต้องมาโชว์เขาเรียกอะไรไม่ต้องมาโชว์สรรพคุณน่ะเนี่ย เป็นไม้ใบด่างที่เสถียรที่สุดแล้วก็สวยที่สุดแล้วก็ งามที่สุดอ่ะ เนี่ยดูดิอย่างอื่นมันจะมีแบบพออยู่ในร่มอยู่ในอะไรมันก็จะกลับมาเขียวใช่ไหมแต่ใบด่างหินอ่อนนี้ประมาณนี้เลย ใครยังไม่มีเก็บไว้นะนะครับเพราะว่า ตอนเนี้ยวันนี้พี่แหลมมาส่งเขาก็บอกว่าเนี่ย จีนมันมาขอซื้อต้นแม่แล้วนะเพราะว่าที่นครปฐมเขาจะรู้กันจีนเข้ามาขอซื้อต้นแม่ให้สองแสนบาทต้นแม่เขาต้นใหญ่มากเลยกระถางสิบปีก็ละก็สวนที่เขารู้จักกันนั่นแหละเขาบอกจีนมันมาขอซื้อต้นแม่ไปแล้วนะเดี๋ยวต่อไปพันธุ์ของเราอ่ะจะไม่มี อ่า ผมก็โอ้บางโตก็อุ้ยมันจะใช่อ่ะพี่แหลมคนไทยเก่งจะตายบอกว่าจีนนะมันเอาอ่ะมันกว้านหมดตลาดเลยนะถ้าจีนมันจะเอาเพราะพวกนี้มันมันมันไม้เฮงๆอ่ะ ถ้าจีนมันเอามันเหมาหมดตลาด บางโตก็โอ้ยช่างโง่ทำเราเราเจ้าเล็กๆไม่ได้คิดอะไรเขาบอกว่าบางอย่าอย่าอย่ามองอย่าดูถูกนะคนจีนมันซื้อของทีอ่ะมันไม่ซื้อมันไม่ซื้อเลยนะแต่ถ้าหากมันซื้อเนี่ยมีเท่าไหร่มันเอาหมด เพราะว่า ตอนเนี้ยคือทางนครปฐมมาสวนต้นไม้สวนใหญ่ๆสวนอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็เขาก็กว้านซื้อไปหลายที่แล้วแหละนะครับถึงเวลา ถึงเวลาเขาก็อัดเขาเรียกอะไรอ่ะพวกไม้มงคลพวกเนี้ยเขาซื้อไปจากบ้านเราทั้งนั้นแหละนะครับแต่ว่าไม้บางอย่างเนี่ยเขามาจากจีนเนี่ยมันเป็นไม้ไม้ไม้หนาวพอมาอยู่บ้านเราแล้วก็ตายไม่สังเกตอ่ะไม้ที่มาจากจีนอ่ะ สวยแป๊บเดียวพอถึงบ้านเราอย่างอะโลคาเซียเห็นไหมมาถึงบ้านเราอยู่ได้แป๊บเดียวตายหมดแหละไม่ตายก็ไม่โตนะครับเพราะว่าเขาอยู่ในเย็นและแล้งนะครับบ้านเรามันร้อนและแล้งร้อนชื้นบ้านเรามันร้อนชื้นไม้ปรับสภาพไม่ทันหรอกตายหมดนะครับเพราะนั้นเนี่ย ก็คือว่าตอนเนี้ยก็คือจีนเนี่ยเขาเริ่มกว้านซื้อชวนชมซื้ออะไรจากบ้านเราไปแล้ว นะครับเพราะว่าเขาต้องการไปทำไปขายในบ้านเขาเองเพราะตอนเนี้ยชวนชมที่บ้านเขาทำแล้วมันสวยสู้บ้านเราไม่ได้เขาก็ต้องซื้อขึ้นไป นะครับ เนี่ยเขามามองไอ้พวกใบด่างเนี่ยแหละนะครับบางโตก็อ๋อวันนี้พี่แหลมมาไงพี่แหลมเขาก็คุยให้ฟังบางโตก็อืมก็ดีอ่ะซื้อก็ดีเพราะบางโตไม่ได้ซีเรียสบางโตเจ้าเล็กๆเขาไม่มาซื้อหรอกเขาไปซื้อสวนใหญ่ๆอันเนี้ยใครจะเอาต้นแบบเนี้ยเนี่ยต้นละห้าร้อย ค่าส่งก็หกสิบนะเนี่ยต้นใหญ่มากมีอยู่หกต้นนี้ เออมีอยู่หกต้นห้าต้นอ้อมีหกต้นหนูข้างหลังต้นมีอยู่หกต้นนี้หกต้นนี้ก็ขอหกห้าหกสามพันหกต้นนี้ก็ขอสองพันห้าส่งฟรีนะครับแล้วก็มีดอกขาวต้นนี้ ขอต้นละพันค่าส่งต้นละร้อยมีสองต้นใครจะเอาทั้งสองต้นก็ขอ พันแปดส่งฟรีนะครับก็มีนำเสนอเท่านี้นะครับ ก็โอ้ยี่สิบนาทีละพอละพอละนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับก็รักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับ ซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจต่อกันนะครับการค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจนะครับความกตัญญูรู้คุณคนจะทำให้คุณเจริญรุ่งเรืองตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ทำกิจการงานใดก็จะประสบความสำเร็จนะครับก็อย่าหลงลืมบุญคุณคนครับอย่าอกตัญญูนะครับเพราะว่า มันมันทำให้เราเนี่ยทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองเราเจอจะเจออุปสรรคขวากหนามขนาดไหนอ่ะเราอย่าหลงลืมบุญคุณคนเนี่ยบางโตเจออุปสรรคขวากหนามขนาดไหนอ่ะบางโตไม่มีหลงลืมบุญคุณคนนะอะไรที่มันแบบมันเป็นหนี้บุญคุณกันเราสำนึกอยู่ตลอดเวลาว่าเราพอหาตังค์ได้อะไรได้เนี่ยหรือว่าลืมตาอ้าปากได้ต้องไปตอบแทนบุญคุณผู้ที่มีพระคุณต่อเรานะครับ มันจะทำให้ถึงเจออุปสรรคยังไงก็จะมีคนช่วยมันจะมีคนช่วยพระเจ้าธรรมชาติจะส่งผู้ช่วยเหลือมาเราไม่ต้องกลัวเรายึดมั่นเลยซื่อสัตย์จริงใจกตัญญูยึดมั่นไว้พวกนี้มันจะทำให้ตัวเราเนี่ย ไม่ไม่ไม่แย่คือแย่แย่ก็จริงโดนโดนทดสอบก็จริงแต่ว่ามันจะฝ่าฟันไปได้เพราะมนุษย์ทุกคนต้องถูกต้องถูกทดสอบมันไม่มีใครหรอกฉลุยทุกเรื่องทุกคนถูกทดสอบทั้งนั้นแหละ นะครับก็ฝากฝากด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ